มากกี้รีวิวห้องพักราคาครึ่งแสนที่ณเดชน์เลือกให้นึกว่าอยู่แบบราชา แต่พอเห็นกับตาแทบช็อก เป็นโมเมนต์ที่น่าจดจำและน่าแสดงความยินดีด้วยอย่างมากมายทีเดียว สำหรับคู่รักพระนางอย่างณเดชน์คูกิมิยะและยาย่าอารัสยาที่ล่าสุดฝ่ายชายได้คุกเข่าของฝ่ายหญิงแต่งงาน ท่ามกลางบรรยากาศก่อนพระอาทิตย์นะตกที่เมืองโพซิตาโนประเทศอิตาลีไปเมื่อช่วงวันที่ ห้า มิถุนายน ที่ผ่านมา โดยมีเพื่อนๆในวงการอย่างคู่รักหมากปรินคิมเบอร์ลี่มากกี้และป๊อกภัสสรกร และเพื่อนนอกนอกวงอีกมากมายไปร่วมทำเซอร์ไพรส์ในครั้งนี้อีกด้วย งานนี้สาวมากกี้และหนุ่มป๊อก ก็ได้เผยคลิปนาทีเดินทางไปซ่อนตัวที่โพซิตาโนประเทศอิตาลี เพื่อนรอเซอร์ไพรส์ว่าที่บ่าวสาวมาชมกัน พร้อมรีวิวสถานที่พักที่หนุ่มณเดชน์ เลือกไว้ให้แบบว่าเห็นแล้วช็อกสุดๆ เพราะไม่คุ้มกับราคาที่ต้องจ่ายไป แต่จะเป็นอย่างไรนั้น มารับชมกันเลยค่ะ โดยในช่วงแรกมากกี้และสามีได้เตรียมตัวขึ้นเครื่องบินเพื่อเดินทางพร้อมกับคู่ของหนุ่มหมาก และสาวคิมเบอร์ลี่ซึ่งก็ได้มีการเล่าว่าเมืองที่กำลังจะไปกันนี้ เป็นเมืองที่แก๊งของพวกเธอเคยจองที่จะไปด้วยกันนานมากแล้ว แต่ช่วงนั้นติดสถานการณ์โควิดพอดีจึงทำให้ไปไม่ได้และความโชคร้ายคือพวกเธอจองทุกอย่างไปในราคา คนละหนึ่งแสนกว่าบาท ซึ่งคนที่จองให้คือหนุ่มณเดชน์แต่จองแบบไม่สามารถคืนเงินได้ เลยทำให้เสียดายอย่างมาก ซึ่งในขณะนั้นหนุ่มหมากก็พูดขึ้นมาว่า แต่โชคดีมากๆที่สาวมากกี้ขอเมลติดต่อกับโรงแรมที่เคยจองไว้ เพื่อขอเข้าพักในราคาที่เคยจ่ายไป และสุดท้ายทางโรงแรมก็ยินดีให้เข้าพักได้ ซึ่งพวกเธอก็ดีใจอย่างมาก เพราะโรงแรมนั้น ค่าห้องพักแพงสุดๆคืนละ หกหมื่น บาทเลยทีเดียว ซึ่งหลังจากที่มาถึงยังเมืองโพซิตาโน พวกเธอก็เดินทางไปยังโรงแรมดังกล่าวทัน โดยมีพนักงานสาวรายหนึ่งเป็นคนนำทางพวกเธอไปยังห้องพัก โดยในระหว่างทางที่เดินไป สาวมากกี้ก็พูดขึ้นมาว่าห้องที่จองไป หกหมื่น เป็นห้องในราคาที่ถูกที่สุดแล้ว จนกระทั่งไปถึงหน้าห้องในตอนที่พนักงานสาวเปิดประตูเข้าไป ตอนนั้นสาวมากกี้และหนุ่มหมากมีอาการหน้าเสียขึ้นมา และหนุ่มหมากก็พูดขึ้นมาเบาๆว่า ห้องเล็กมากก่อนที่สาวมากกี้จะรีบบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาไปก่อน และเมื่อหนุ่มป๊อกแพลนกล้องเข้าไปในห้อง ก็ถึงพูดออกมาว่านี่หรือห้องราคา หกหมื่น บาท กระทั่งถึงวันที่หนุ่มณเดชน์จะคุกเข่าของสาวยาย่าแต่งงานสาวมากกี้หนุ่มป๊อกหนุ่มหมาก สาวคอมเบอร์ลี่ก็ได้ไปรวมตัวกับเพื่อนๆคนอื่น เดินทางด้วยเท้าเปล่าไปหลายกิโลยังจุดที่ณเดชน์ยาย่าอยู่ ในระหว่างนั้น เธอและเพื่อนๆก็เรียกได้ว่าล้มลุกคลุกคลาน เพราะทางที่ต้องเกินไปลำบากพอสมควร และเมื่อถึงจุดที่ว่าที่บ่าวสาวอยู่ ก็รีบซ่อนตัวกันอย่างไว ก่อนจะออกไปเซอร์ไพรส์ตามที่คลิปที่ได้เห็นกันไปก่อนหน้า เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักและน่าประทับอย่างมากจริงๆ เพราะแม้สถานที่พักจะไม่ค่อยน่าประทับใจ หนทางก็ยาวไกลและลำบากมากๆ แต่เหล่าเพื่อนรักของสาวยาย่าและหนุ่มณเดชน์ก็ทุ่มเทเพื่อทำให้วันนั้นพิเศษและสมบูรณ์แบบที่สุด ซึ่งทางเราก็แสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยอีกครั้งเช่นกันค่ะ